ทำไมเราต้องชอบให้มีเรื่องร้องเรียนเรื่องเสียงรบกวนล่ะทำไมเราไม่บังคับให้มันอยู่ในพื้นที่แบบนี้ ไม่ว่าคุณจะออกแบบผับบาร์ร้านอาหาร ออกแบบการติดตั้งแบบ outdoor คอนเสิร์ตอีเวนต์อะไรก็ตามนะครับมันหลักการเดียวกันหมด เอาระยะที่วางคูณ1ส่วน2แล้วก็คูณค่า forward aspect ก็กับเฟสหน่วง delay วัดกึ่งกลางฟืด อ้อมมานี่ฟืด directivity factor ไปอ่านดูในหนังสือของผม ท่านที่เรียนไปแล้วก็ไปทำ
Oui Sound Designer.
สวัสดีครับผู้ซาแวนครับ รู้หรือไม่ว่าระบบเสียงของเรานั้นถูกบังคับทิศทางให้อยู่ในพื้นที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความถี่ต่ำกลางสูงครับ ไม่ว่าคุณจะติดตั้งแบบ outdoor แบบนี้ หรือในผับบาร์ร้านอาหารนะครับ มันอยู่ในพื้นที่ได้ บังคับให้มันอยู่พื้นที่ได้สร้างเสียงดีในพื้นที่ แล้วก็ลดเสียงรบกวนรอบข้างออกสำหรับท่านที่เคยเรียนออกแบบนะครับ มันเป็นเรื่องของอัตราส่วนรูปร่างเวลาเราที่เราจะออกแบบได้อย่างเช่น พื้นที่นี้มันกว้าง เล็กแต่ใกล้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นลักษณะการวางเราเอาอัตราส่วนรูปร่างเรียกว่า forward aspect ratio ในทาบเข้าไป นะครับ แล้วก็มาเทียบกับ forward aspect ratio ของลำโพง ว่ามันควรจะใช้ลำโพงสเปคที่เราใช้มันมีมุมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทาบเข้าไปแล้วก็มันก็จะออกมาว่า ระยะเนี้ยใช้ลำโพงกี่จุดในมุมแนวนอนนะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนมุมแนวตั้งเนี่ย มุมแนวตั้งเนี่ยเราใช้ กฎของโคไซน์คำนวณนะว่าระยะจากผู้ชมไกลสุดหาใบบนสุดกับ ใบล่างสุดหาผู้ชมใกล้สุดในระยะเท่าไหร่ ก็เป็นสามเหลี่ยม A B C เข้ากฎของโคไซน์คำนวณก็จะเทียบกับ spray angle ที่เราเสียบไปเนี่ย มันช่วงอยู่ในช่วง 10-30%ไหมนะครับ นี่มุมแนวตั้งนะครับ จากนั้นเรื่องระดับความดังที่ควรจะเป็นเนี่ยค่าเฉลี่ยมันก็อยู่ประมาณ 90-100 เดซิเบลเนี่ยเฉลี่ย 90 เดซิเบล dB SPL weight A เนี่ยทั้งหมดเลยเวลาเรา run งานนะครับ เพราะนั้นไอ้ยังลำโพงเนี่ยมันคำนวณได้ว่าระยะความดังเท่าไหร่simulate ดูก็ได้ หรือคำนวณตามกฎกำลังสองผกผันก็ได้ นะครับ ส่วนความถี่ต่ำเหมือนกันนะครับ ความถี่ต่ำเนี่ยเวลาเราคิดในเรื่องของอัตราส่วนรูปร่างนะครับ อัตราส่วนรูปร่างที่เราจะเอาเข้า shape ว่า พื้นที่นี้จะครอบคลุมถึงไหน ความถี่ต่ำเนี่ยมันต้องบังคับทิศทาง ให้มันเกิดรูปแบบ การกระจายเสียงนะครับ ที่เปลี่ยนไปจากเดิมปกติถ้ามันเป็นตู้เดียวๆเนี่ยวางหันหน้าตรงๆ มันก็จะออกเป็นทรงกลมใช่ไหมครับ เพราะนั้นอย่างงานเนี่ยผู้ชมอยู่ตรงเนี้ยผมถามว่าด้านหลังมีความจำเป็นต้องได้ยินความถี่ต่ำไหม ไม่จำเป็นเราก็บังคับให้มันอยู่ในงานอยู่ในเนี้ยซะนะครับ ผมว่าเลือกรูปแบบแบบ cardioid อันนี้ก็เป็น Invert stack cardioid เอาไปหันหลังไว้ล่างมันก็จะทิ้วเสียง บังคับเสียงที่อยู่ซับวูเฟอร์เนี่ยทิ้วขึ้นอัฒจันทร์ นึกภาพออกไหมครับสำหรับท่านที่เคยเรียนมันก็จะมี1ต่อ1 2ต่อ1 3ต่อ1แบบ side by side หรือแบบ invert stack ที่เป็นแบบ turn กันแบบนี้ side by side ก็ในระนาบเดียวกันเรียงนะครับ มันก็จะมีการบังคับทิศทาง นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะ บังคับเป็นแบบ cardioid cardioid ก็คือมาจากภาษากรีกแปลว่ารูปหัวใจ เพราะนั้นพอบังคับปุ๊บมันก็จะมีมุมที่มันทับกัน มุมที่มันทับกัน ส่วนตรงนั้นมันก็จะเสริมกันไปเรื่อยๆ ทั้งความถี่กลางสูงความถี่ต่ำมันก็จะมีส่วนที่มันทับกัน ทีนี้ระยะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวอัตราส่วนรูปร่างที่เราคำนวณว่า ทั้งหมดทั้งมวลอย่างเช่นหน้างานนี้อัฒจันทร์มีอัตราส่วนรูปร่าง แบ่งเป็นกี่ส่วนและคำนวณอัตราส่วนรูปร่างออกมา มันก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม แล้วก็เอา shape อัตราส่วนรูปร่างของลำโพงของเราทับเข้าไปว่ามันเป็นประมาณไหน ส่วนวิธีการนี้ผมเรียกว่าเอา uncouple array ก็คือวางระยะที่เท่ากันไปเรื่อยๆเรียกว่า array เนี่ยวางระยะที่เท่ากันไปเรื่อยๆเรียกว่า array นะครับ เหมือนกันลำโพงตู้ขาตั้งที่หันออกสนามเนี่ย มันก็คำนวณจุดแรกได้ อย่างเช่นจุดแรกที่รับฟังอยู่สนามหญ้าใช่ไหม ไอ้จุดตรงนี้มันก็เป็นระยะห่าง spacing ระหว่างขาตั้งสองใบนี้ มุมที่ทับกันก็อยู่ตรงสนามพอดี ซึ่งมันคำนวณจากอะไร คำนวณจากอัตราส่วนรูปร่างนะครับ แค่นั้นเลยเรียกว่า forward aspect ratio นั่นแหละนะครับ สำหรับท่านที่เคยเรียนคงทราบดีอยู่แล้ว ผมพาคำนวณนะครับ เนี่ยเราออกแบบมุมแนวนอน แล้วก็ออกแบบมุมแนวตั้งนะครับ ออกแบบมุมแนวนอนด้วย forward aspect ratio ออกแบบมุมแนวตั้งด้วยกฎของโคไซน์ นะครับ ง่ายๆนะครับ หรือจะ simulate ดูแล้วก็ตรวจคำตอบก็ได้นะครับ นี่ ก็เป็นหน้างานที่ออกแบบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น uncouple array วางระยะที่เท่ากัน ไปเรื่อยๆภาษาอังกฤษเรียกว่า array ซับวูเฟอร์ก็บังคับทิศทางให้มันเป็นรูปหัวใจ ทิ้วขึ้นบนเอาใบหันหลังไว้ล่างมันก็ทิ้วขึ้นบน นะครับ ส่วน ใบล่างก็กลับ phase หน่วง delay เนี่ยหน่วงเท่าไหร่ก็ เอาส่วนที่ยาวที่สุดเนี่ยของด้านหน้าเนี่ย วัดกึ่งกลางใช่ไหม เนี่ยวัดกึ่งกลางฟืด อ้อมมานี่ฟืดได้เท่าไหร่กี่เมตร หารความเร็วเสียงคูณด้วย1,000ก็จะเป็นค่าหน่วง delay ไม่ว่าคุณจะใช้ตู้ละดอกตู้ละ2ดอกก็หลักการเดียวกัน หรือจะใช้สูตร1/4ของความถี่กลางก็ได้ ความถี่กลางระหว่างจุดตัด cross ก็ได้ แล้วก็ข้อดีของการบังคับทิศทางซับวูเฟอร์นะครับ ข้อดีของมันเวลาเราบังคับมันไปที่ไหนเนี่ยเป็นรูปแบบ cardioid super cardioid อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเป็นแบบสมมาตรไม่สมมาตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีพลังงานความถี่เชิงกลบางความถี่เนี่ยเพิ่มไปด้านหน้าด้วยที่เราบังคับไป นะครับ นี่คือข้อดีของมัน ซึ่งมันเป็นไปตามกฎของฟิสิกส์เลยในเรื่องของ directivity factor ไปอ่านดูในหนังสือของผมนะครับ ชัดเจนมากในเรื่องพวกนี้นะครับ จุดที่ทับกันของลำโพง main เนี่ยนะครับ ที่เรียงเป็น array เนี่ยก็จะทับกันที่โต๊ะแถวแรกพอดี มันคำนวณได้1/2 spacing คูณ FAR ใช่ไหมเอาระยะที่วาง คูณ1/2แล้วก็คูณค่า forward aspect ratio ก็จะเป็นระยะที่เริ่มต้นแถวแรกเห็นไหมง่ายไหมนั่นมันคำนวณได้ ซึ่งต้องหาค่า forward aspect ratio ของลำโพงออกมาก่อน ซึ่งแนวคิดมันเป็นแนวคิดเรื่องอัตราส่วนรูปร่างทั้งหมดเอามาทับกันนั่นแหละ นะครับนั่นคือแนวคิดนะครับ เห็นไหมครับง่ายไหม อัน ถ้าเสียงมันอยู่ด้านในทั้งหมด หมายถึงว่าเราบังคับทิศทางทุกอย่างเสียงให้มันอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด ด้วยความถี่ใดก็แล้วแต่บังคับให้มันอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดด้วยหลักการ ซึ่งอันนี้การจัดการปรับแต่งปรับจูนมันมีหลักการอีกเพิ่มเติมอีกนะ อันนี้แค่ออกแบบเรื่องเดียวนะครับ ถ้าบังคับทิศทางอยู่ในพื้นที่ได้ทั้งหมด นั่นหมายความว่าอะไร noise หรือเสียงรบกวนที่ไปด้านนอก มันจะไม่มี เพราะมันอยู่ในนี้ไง เพราะเราจำกัดความดังมัน เราจำกัด polar pattern มันให้อยู่ในนี้ ถามว่าไปรบกวนชาวบ้านไหม ไม่ มันอยู่ในนี้ ไปอยู่แต่อาจจะน้อยมากๆ เพราะเราบังคับให้มันอยู่ในนี้ นั้นมันเป็นเรื่องการออกแบบทั้งหมด ถามว่าเสียงในนี้ดีไหม ดีแน่นอน เพราะเราบังคับให้มันอยู่ในนี้ ไม่ว่าคุณจะออกแบบผับบาร์ร้านอาหาร ออกแบบการติดตั้งแบบ outdoor คอนเสิร์ตอีเวนต์อะไรก็ตามนะครับมันหลักการเดียวกันหมด ซึ่งมันมีวิธีการหลากหลายที่จะออกแบบคุณจะออกแบบแบบแนวตั้งไหม คุณจะออกแบบแบบแนวนอนไหมคุณจะออกแบบแบบผสมไหมทั้งแนวตั้งแนวนอน อันนี้เขาเรียกว่าออกแบบแนวนอน นะครับ มันก็มีหลักการอยู่ มีแนวคิด มีการจัดการนะครับ อันเนี้ยต้องเรียน ผมสอนอยู่เรื่องพวกนี้นะครับ ท่านที่เรียนไปแล้วก็ไปทำ ทำไมเราต้องทำให้เกิดเสียงร้องเรียน อย่างเช่น เวลาเราออกแบบผับบาร์ร้านอาหารทำไมเราจะชอบทำให้ดัง ให้เกิดเสียงร้องเรียนล่ะ อย่างเช่น เวลาเราออกแบบคอนเสิร์ตทำไมเราต้องชอบให้มีเรื่องร้องเรียนเรื่องเสียงรบกวนล่ะทำไมเราไม่บังคับให้มันอยู่ในพื้นที่แบบนี้ นะครับ เนี่ยผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูให้เห็นเกือบทุกงานแล้วนะครับทำในพื้นที่ให้มันเกิดเสียงดี แล้วนอกพื้นที่ มันก็ไม่มีเสียงรบกวนนี่มันง่าย ๆ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ